สวัสดีครับ สวัสดีนักกอล์ฟทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่สนามนะครับ เตรียมจะใกล้เปิดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลย นะครับคิดว่า คำถามเหล่านี้นะครับ ที่ถูกถามมานะครับ ว่าเอ๊ะเราต้องเริ่มซ้อมยังไงนะครับ หลังจากที่เราหยุดซ้อมไปนานๆเนี่ย วันนี้ผมก็เลยทำไลฟ์ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักกอล์ฟที่หยุดซ้อมไปนานๆนะ แล้วก็กำลังที่จะเริ่ม กลับมาซ้อมนะครับ3อย่างนะครับที่ไม่ควรทำเลยนะครับ หลังจากที่เราหยุดซ้อมไปนานๆเนี่ย เราไม่ควรทำอะไรบ้าง และเราจะมีวิธีการยังไงในการที่เราจะกลับมานะครับ นักกอล์ฟหลายท่านที่ถามมา จากทางบ้านนะครับ ว่าเอ๊ะผมจะต้อง เริ่มยังไงลืมไปหมดแล้วทำแบบไหนดีนะครับ ถึงจะกลับมาเล่นได้นะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ซ้อมแบบเป็นรูปแบบหรือว่าไม่ได้แบบ ซ้อมแบบจริงจังเนี่ยข้อมูลในวันนี้ก็เป็นประโยชน์อยู่นะครับ เป็นประโยชน์มากๆเลย เพราะว่า จะทำให้เรามีระบบการความคิดเนาะแล้วก็มีกระบวนการซ้อมที่ถูกที่พัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็ดีขึ้น นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่ๆที่รู้จักผมมาแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีพี่ยุทธนานะครับ พี่เดชกีบัวนะครับ พี่บรรจบนะครับ วันนี้ก็มาฟังนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับ ในวันที่1นั่นเองนะครับ วันที่1นี้เราจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะ เปิด สนามนะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่จอง booking เข้ามา เรียน นะครับ ก็ ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ใช้วิธีการนอกจากมาตรการที่เปิดแล้วเนี่ยครับ เราก็ยังมีมาตรการที่ป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ อาจจะต้องเป็นการจำกัดจำนวนก่อนนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ก็ ถ้าพี่ๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์นะครับ ให้กับ ท่าน พี่ๆท่านอื่นเนาะ ที่ได้ จะนำไปซ้อมกันเนี่ยจะได้ไม่บาดเจ็บ นะครับ สวัสดีพี่วีรพงษ์สาริขานะครับ สวัสดีครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเป็นจริงๆมันจะมีอยู่หลายส่วนด้วยกัน แต่ว่าผมเอาที่มันเป็นหลักๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยเกิดการ จำสามารถจำได้ง่ายแล้วก็ไปซ้อมได้นะครับ สิ่งแรกเลยเนี่ยสิ่งแรกที่ มันจะทำให้ เรานะครับ เกิดการเขาเรียกว่าเวลาเรามาซ้อมเนี่ย พี่ๆลองนึกถึงนะจินตนาการว่าถ้าเราหยุดเล่นมานานๆเนี่ยสิ่งแรกนะครับที่เวลาเรากลับไป เข้าสนามไดเนี่ยนะครับอยู่บ้านเราอาจจะมีที่ซ้อมก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านที่ไม่มีเนี่ยนะครับหรือมีเนี่ยก็ซ้อมได้ไม่เต็มที่ นะครับ เราจะเริ่มยังไงไหนพิมพ์บอกผมมาทีครับไอเดียของเราคือยังไง สวัสดีพี่สมิธนะครับ เทพพยะนะครับ สวัสดีครับ พิมพ์ลองเสนอแนะไอเดียหน่อยครับว่าเอ้ยถ้าเป็นผมนะ ผมกลับมาซ้อม ผมจะทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับ ลองพิมพ์ให้ผมหน่อยนะครับ ว่า ถ้าเราเริ่มนะครับ กลับมาเราจะทำยังไง เราจะเริ่มยังไง เริ่มยังไง พิมพ์ลองพิมพ์บอกผมทีครับว่าเราจะเริ่มยังไง นะเราจะมีวิธีการเริ่มยังไงครับ ถ้ากลับมา เริ่มยังไงครับ เริ่มยังไงดี ใครทราบบ้างครับ ลองพิมพ์เป็นไอเดียหน่อยครับ เหลือวันนี้วันที่เท่าไหร่30ใช่ไหม31อุ้ยเหลือวันเดียวเองครับ วันเดียวมะรืนก็เปิดละ ใช่พรุ่งนี้อีกวันเดียว พุธก็เปิดละนะวันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้อังคารพุธเปิดละ ทำยังไงนะครับทำยังไง นะครับทำยังไง มีใครมีไอเดียไหมครับ ในการฝึกซ้อมมาแชร์ลิงก์กันหน่อย ทำยังไงครับ วันพุธเนี้ยเปิดแล้วครับ พี่ๆบอกอ๋ออันดับแรกเลยครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยใช่ไหมครับ พอเราถึงสนามไปแล้วนะครับ วันพุธแล้วจะไปซ้อมแล้วนะครับ เตรียมตัวยังไงนะครับ เตรียมตัวยังไง เตรียมตัวยังไงครับ มีใครมีไอเดียไหมครับ ลองพิมพ์ลงมาเป็นไอเดียให้ผมทีครับ มาเป็นไอเดียให้หน่อย ว่าเฮ้เราจะทำยังไงนะ ทำยังไงดีครับ มีข้อเสนอแนะไหมครับ แชร์ไอเดียให้ผมทีครับ มีพี่ท่านใดมีไอเดียเจ๋งๆไหมว่า ผมกลับมาซ้อมเนี่ยผมจะทำแบบนี้ มีไอเดียเจ๋งๆไหมครับ 3ข้อวันนี้เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ต่อ หลายๆคนเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเรา บางคนเล่นกอล์ฟเองนะครับอันนี้ จากการที่หลังไมค์ถามมาเยอะมากนะครับว่า โอ้โหการเล่นกอล์ฟเองเนี่ยมัน หนึ่งข้อดีมันก็มีนะครับแต่ว่าข้อไม่ดีมันอาจจะเยอะกว่า นะครับข้อดีก็คือว่าหนึ่งคือ เราได้เขาเรียกว่าอะไร พอเราเริ่มเล่นด้วยตัวเองหรือว่าทำด้วยตัวเองเนี่ยมันจะมีความกระตือรือร้นที่จะหาข้อมูลใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราหาข้อมูลแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับเราจะได้ข้อมูลที่มันกระจัดกระจายครับ เหมือนเรา จะประกอบรถเงี้ยเฮ้ยประกอบรถทำอะไรบ้างเราก็ไปหาล้อมาหาประตูมานะครับหาคัสซีมาหาเครื่องมาเอ้าปรากฏว่าอะไรครับเครื่องมันใส่กับรถคันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยน็อตมันใส่ไม่ได้ประตูมันคนละอัน ล้อมัน แม็กมันใหญ่เกินอะไรอย่างเงี้ยครับใส่ยางใบยางขนาดใหญ่อีกอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันมีข้อดีครับแล้วแต่มันก็มีข้อไม่ดีเช่นกัน นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือนะ ถ้าเรา เรียนรู้เองแล้วทำให้มันเป็นระบบได้เนี่ยโหอันนี้แบบจะดีมากๆนะครับมันจะทำให้เราเกิดการพัฒนา นะครับแล้วก็เวลาเราผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเรารู้แล้วว่าเรา น็อตช่างเนี่ยครับเวลาเห็นรูน็อตขนาดเนี้ย บอกผู้ช่วยได้เลยว่าให้เอาประแจเบอร์นี้มาเงี้ยครับตอนแรกผมก็งงว่ารู้ได้ไงครับมันเกิดจาก การที่หนึ่งคือเขาทำซ้ำสองคือเขาทำจนมันเป็นระบบแล้วนะครับ มาแล้วครับพี่สมิธนะครับบอกว่าวอร์มบิดเอว cardio ก่อน20นาที ก่อนเริ่มตีลูกจริงครับโอ้โหนี่สุดยอดครับ อย่างแรกนะครับ การ warm up เป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับในทุกกีฬา แล้วผมเพิ่มให้อย่างหนึ่งครับนอกจาก warm up แล้วอย่าลืมนะครับ การ cool down ด้วยนะครับ cool down นะ cool down ก็คือว่าหลัง เล่นแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีกรดแลคติกนะครับจึงทำให้เราเมื่อยปวดนั่นปวดนี่ครับเราก็ต้องการ cool down เพื่อลดลง นะครับอันนี้คืออันหนึ่งสวัสดีครับพี่สมบูรณ์นะครับ นี้เรามาเริ่มกันเลยนะว่า เราจะมีวิธีการทำเราจะมีวิธีการยังไงนะครับอันแรกนะครับสิ่งที่เวลาเราเข้าสนามเลยนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราไม่ควรทำคือ1นะครับไม่รีบตีนะครับแล้วก็ไม่รีบเร่ง นะครับเมื่อกี้พี่สมิธบอกถูกเลยครับว่า เห็นไหมครับว่าเราไปปุ๊บเรายังพี่สมิธไม่ได้พูดถึงคำว่าการตีกอล์ฟเลยยังไม่ได้ตีลูกเลยครับแต่พี่สมิธบอกว่าอะไรครับพี่บอกว่าเราต้องวอร์มนะครับวอร์มก่อน นะครับเราต้องวอร์มร่างกายก่อน ทีนี้วิธีการวอร์มนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการวอร์มในส่วนที่ กอล์ฟใช้นะครับกอล์ฟใช้งานจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับนิ้วข้อมือ นะครับก็ทำการนะครับบิด ทำการยืดมือนะครับ บิดอะไรต่างๆนะครับ เป็นต้น นะครับ เริ่มจากอย่างนี้ก่อน นะครับ แล้วก็การหมุนนะครับลำตัวนะครับ เป็นการวอร์มหมุนลำตัวก่อนนะครับ เคลื่อนที่ก่อน นะการเคลื่อนที่ร่างกายก่อนนะครับ แล้วก็ พอวอร์มนะครับ วอร์มมันจะประกอบด้วยการ ยืดเหยียดด้วยนะครับ การยืดเหยียดด้วย แล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่น นะครับ ยืดเหยียดก็จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีข้าง เรื่องของ hamstring หรือว่าตัวเอ็นร้อยหวายเราเนี่ยครับที่ต้องใช้ นะครับ เพราะว่ากอล์ฟเนี่ยเวลาตีเนี่ยมัน เราเหมือนถึงแม้เราจะตีเบาๆก็จริง แต่ว่าถ้าเอ็นมันถูกกระชากหรือดึงเนี่ยก็เกิดอาการบาดเจ็บได้ หลายท่านนะครับที่ไม่ warm up หรือตีผิดท่าเนี่ยก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็นไหล่นะครับ เป็น tennis elbow golf elbow ต่างๆนะครับ บางทีเอ็นขาดเนี่ยก็ต้องไปผ่าตัด 3 ถึง 4 เส้นนะครับ ใช้เวลาพักฟื้นอีกอย่างน้อย 6 เดือนเนี่ยโอ้โหอันนี้ลำบากนะครับ แล้วก็หลังนะครับ ตัวหลังล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว gluteus นะครับ กระดูกเชิงกรานนะครับ ตรงเนี้ยก็ มีผลนะครับทำให้ถ้าเกิดเราเจ็บเนี่ยเป็นอาจจะทำให้เส้นพลิกเกิดหมอนรองกระดูกนะครับ ทับเส้นประสาทขาชา อะไรต่างๆเนี่ยครับปัญหามันจะตามมานะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือให้เรา warm up ก่อนนะครับ เริ่มจากการ warm up ก่อนถูกเลยครับพี่สมิธบอก นะครับ สวัสดีครับพี่วิวัฒน์นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเรา warm up เสร็จนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอตัวหนึ่งให้ดูด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า เรานะครับค่อยๆไล่ครับมันจะเริ่มมีความสำคัญและการที่เราเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะครับ พอ warm up เสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราควรจะต้องวอร์มอย่าง มีพื้นฐานนะครับ ถ้าใครมียางยืดก็ใช้ยางยืดนะครับ ใครที่เรียนคอร์สเรียนกับผมเนี่ยผมก็จะมียางยืดให้ทุกคนเลยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ จำวิธีรูปแบบการวอร์มได้นะครับ ก็วอร์มตามนั้นก่อน 3 ท่าหลักที่ผมบอกนะครับ ยางยืดจะช่วยทำให้ร่างกายเรานะครับ ไม่กระชากเกินไป และมีการใช้แรงทำให้เกิดการอบอุ่นได้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับท่ากายบริหารที่ทำให้เป็น เหมาะกับการเริ่มเล่นกอล์ฟนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ให้ไปนะครับ หลังจากที่เรา warm up เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องเริ่มต่อมาก็คือว่า เราจะต้องเริ่ม จาก basic basic กอล์ฟมีอะไรบ้างนะครับ เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ผมได้มีวิดีโอใน YouTube นะครับ ก็ลองกลับไปดูก็ได้นะครับหนึ่งนะครับจำจดไว้ก็ได้นะครับหนึ่งก็คือเราต้องทำอะไรครับ เช็คเรื่องของการจับ grip ให้ดีก่อนนะครับ จับ grip ให้ดีก่อนนะครับ ว่าเราควรจะต้องมีการจับ grip แบบไหนนะครับ ที่เราเคยจับให้เป็น pattern นะครับ เป็นแบบไหนที่เราสามารถ ที่จะควบคุมไม้ได้นะครับแล้วก็ส่งถ่ายแรงส่งถ่ายพลังงานได้ดี นะครับ ในการเรียนของผมใน YouTube นะครับที่สอนไปนะครับก็ลองไปดู ใน playlist ได้นะครับเรื่องของ Basic Golf นะครับ ก็จะมีการจับ grip นะครับการเลือกรูปแบบ grip ที่เหมาะกับเรานั่นคือเราต้องทบทวน พอเราได้ grip แล้วต่อมาเรื่องอะไรครับการยืนนะครับหรือเรื่องของ setup นะครับ setup ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าถ้าเรา setup ไม่ดี นะครับการถ่ายโอนแรงการถ่ายพลังงานก็ทำได้ไม่เต็มที่ และมันก็จะเกิดการชดเชยนะครับบางทีเนี่ยเห็นไหมครับเราตีซะแรงเลยนะครับกับแต่เราดันไปยืนแคบอย่างเงี้ยครับลูกมันก็ไม่ได้ไปไกลเพราะว่าแรงที่มันถ่ายเทมาเนี่ยจาก ground force อะไรเงี้ยมันไม่เกิด เพราะนั้นก็ต้องเช็คตำแหน่งการยืนให้ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการความกว้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพับตัวสรีระเพื่อไม่ให้ปวดเมื่อย ยิ่งไม่ได้ตีนานๆเนี่ยนะครับปวดเมื่อยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจนะครับกับเรื่องของการเริ่มต้นเนี่ยหรือ basic ให้ดี นะครับถ้าเรามีเวลาซ้อม นะครับ ในวันพุธเนี่ยที่สนามจะเปิดเนี่ยถ้าเราไปซ้อมเนี่ยถ้าเรามีเวลาสัก3ชั่วโมงแล้วกันนะผม ให้เป็น guideline ง่ายๆนะครับ ใน3ชั่วโมงเนี้ยนะครับเราควรจะ แบ่งนะครับ เป็นการ warm up เนี่ยอย่างน้อย30ถึง30นาทีนะครับเป็นอย่างน้อย30ถึง45นาทีนะครับ โดยที่เราอาจจะคิดว่ามันนานครับแต่อย่าลืมว่าเราหยุดไปนานเนี่ยมันเหมือนรถที่มันไม่เคยวิ่งครับ เราก็ต้องค่อยๆเขาเรียกอะไรครับ burn เครื่องใช่ไหมครับค่อยๆ warm ขึ้นไป นะครับถ้าซ้อม1ชั่วโมง อย่างเงี้ยครับตีสัก1ชั่วโมงก็ได้ครับ1ใน3ส่วนนะต้อง warm up ก่อน นะครับแต่ warm แรกๆเนี่ย warm up เยอะได้ยิ่งดี นะครับเดี๋ยวพอในวันต่อๆไปเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบร่างกายก็จะเริ่มค่อยๆปรับแหละมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ warm up ได้ ดีขึ้นยืดได้มากขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงการ warm up ไว้นะครับเพราะฉะนั้นไม่รีบเร่งไม่รีบตีนะครับ warm up ก่อน2ก็คือว่าทบทวน basic ก่อนเรื่อง grip เรื่องการยืน นะครับแล้วอันที่3นะครับในข้อ1เนี่ยค่อยๆเริ่มจาก สวิงเล็กๆก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการชิปนะครับหรือจะไปซ้อมลูกสั้นก่อนก็ได้การ putt ก่อนก็ได้ครับ มาชิปก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลา ผู้ที่นักกอล์ฟที่เข้ามานะครับ เข้ามาตีในสนามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ใน driving range ไม่ค่อยบางที่มันไม่มีสนามซ้อมลูกสั้นนะครับ ก็ผมว่าสัก 70% เลยครับส่วนใหญ่จะอยู่ในเลนตีของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับในเลนตีของตัวเองอาจจะต้องซ้อมชิป ลูกสั้นๆนะครับค่อยๆไล่ไปนะครับเรื่อยๆ25หลา50หลา75 100นะครับ150นะค่อยๆไล่ไป ช้าๆนะครับนี่คือข้อ3นะครับเริ่มจากสวิงเล็กๆข้อ4นะครับข้อ4ย่อยในข้อ1ก็คือ เริ่มจาก Tempo นะครับ จังหวะสวิงและ swing speed ที่น้อยๆก่อนนะครับ tempo ช้าๆลื่นๆก่อน swing speed คืออะไรก็คือว่า ความเร็วนะครับในการตีนะครับก็ให้สมมติว่าตีเต็มที่เรา 100% นะครับก็วันแรกๆก็ไม่ควรเกินสัก 80% พอนะครับค่อยๆไล่ไปอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือข้อ4ย่อยนะครับในข้อ1นะครับอันนี้ที่อยากจะฝากไว้เนาะสวัสดีครับพี่โชคพันธ์นะครับ พี่วุฒิชัยสวัสดีครับพี่เกียงไกรสวัสดีครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับไม่เร่งรีบไม่รีบตีนะนี่คือข้อแรกเลยนะครับ ไล่ลำดับไปอย่างนี้นะครับค่อยๆไล่ลำดับไปเดี๋ยวพอมันอยู่ตัวเราก็จะเริ่มซ้อมแบบเป็นระบบ นะ โอเคทีนี้มาถึงข้อ2บ้างข้อ2ก็คือสิ่งหนึ่งที่นะครับนักกอล์ฟจะเป็นนะครับอยู่กันมากๆเลยก็คือว่าความคาดหวังนะครับ expectation นะครับหรือว่าความคาดหวัง หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราคาดหวังที่แบบ เราจะกลับมาตีได้เหมือนตอนที่เราหยุดไปอ่ะก่อนหยุดอ่ะ อันนี้เราหยุดไปประมาณ 30-45 วันใช่ไหมครับ เราคิดว่าเฮ้ยเรา แหมก่อนหยุดเราตีได้อย่างนี้เหล็กสมมตินะครับเหล็ก7โหเราตีได้150อย่างเงี้ยก็คิดว่าโหกลับมาต้อง150เหมือนเดิม หรือ driver เราตีได้250กลับมาต้อง250เหมือนเดิม นะแต่อย่าลืมว่าเราหยุดไปนะ 30-45 วันเนี่ยบางคน60วันด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวัง แล้วทำยังไงล่ะไม่ให้คาดหวังครับเปลี่ยนนะครับ mindset และ เปลี่ยนความคาดหวังนะครับเป็นการคิดว่าเป็นการทดสอบตัวเอง ทดสอบยังไงทดสอบว่าเฮ้ยจากที่เราเหล็ก750เนี่ย driver 250อย่างเงี้ย เราหยุดไปเนี่ย30 45 60วันเนี่ย เราจะตีได้ ต่ำกว่ามาตรฐานหรือเท่ากับมาตรฐานเดิม หรือมากกว่ายังไง เหมือนเป็นการทดสอบว่าร่างกายเราสามารถที่จะจดจำวงสวิง สามารถที่จะ recovery หรือกลับมานะครับเหมือนเดิมเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าหยุดไปสัก45วันเนี่ยถ้ากลับมาได้เกิน 70% เนี่ย โหผมว่าก็สุดยอดแล้วนะครับ 70% สมมติ150ใช่ไหมก็ตีได้สัก140อย่างเงี้ย นะครับ140 135เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับแล้วมันเดี๋ยวพอเราซ้อมไปเรื่อยๆเป็นระบบเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆ กลับมาที่เดิมแล้วก็มากกว่าเดิม นะครับ driver สมมุติว่าตีสัก250ได้สัก 70% ก็อยู่ที่สัก230 240อะไรเงี้ยนะครับก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากเพราะเราหยุดมานะเราไม่ได้แบบว่าต่อเนื่องนะครับไม่ใช่แบบ ในต่างประเทศที่เขามีการแข่งขันหรือซ้อมต่อเนื่องหรือคนที่อยู่ในประเทศก็ตามที่อาจจะมี สนามซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อที่2นะครับที่ เป็นไกด์ให้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะกลับมาซ้อม นะโอเค ข้อ3มาถึงข้อ3ครับข้อ3พอข้อ2ได้แล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดเราไม่ทำข้อแรกที่ผมบอกนะครับ ให้ warm up ก่อน นะครับแล้วก็ ไม่ทำข้อ2คือคาดหวังจะเร่งอัดให้มันได้เหมือนเดิมมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรความปวดเมื่อยความท้อแท้เป็นเรื่องของร่างกายและจิตใจเพราะนั้นผลที่ตามมามันก็คือครับเป็นข้อ3นั่นเองครับไม่หยุดไม่ล้มเลิก นะครับเพราะจะลืมถ้าเราทำข้อไม่ทำข้อ1ข้อ2เนี่ยปัญหาข้อ3จะตามมาเลยคือ พอเราปวดเมื่อยแล้วก็วันนี้ซ้อมแล้วโอ้กลับบ้านเมื่อยจังเลย พรุ่งนี้ไม่ได้ซ้อมแล้วหยุดวันนี้ขอพักก่อนเผลอๆหยุดไปอีกมะรืนอีก นะครับอย่างเงี้ยหรือแบบ อันนี้เป็นร่างเมื่อกี้ร่างกายนะที่มาถึงจิตใจบ้าง โหเรา ตีกอล์ฟ ไม่น่าจะรุ่งแน่นอนเลยหรือสภาพจิตใจมันเริ่มดาวใช่ไหมครับเริ่มแย่เนี่ยแทนที่เราจะเปลี่ยนเป็นพลังบวกนะครับตามข้อ2ไม่ละครับหยุดก่อนเลิกโอ้ไม่เอาละ นะครับอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นข้อ3ครับก็คือว่าเราห้ามหยุดนะครับต้องไม่หยุดไม่ล้มเลิก นะครับค่อยๆสะสมไปทีละนิดนะครับเหมือนการเก็บเงินทีละนิดละนิด นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับกฎของความสำเร็จเลยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ทำในสิ่งเล็กๆ แต่ไม่หยุด นะครับมีอยู่กฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับคนที่ประสบความสำเร็จคือ ทำสิ่งเล็กๆวันละนิดไปเรื่อยๆโดยไม่หยุด นะครับมันคือการสะสมครับพวกนี้มันคือการสะสมไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับมันเป็นทักษะใช่ไหมครับ ไม่มีใครที่จะแบบ โป้งป้างแบบ โอ้มาวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ได้เลยใช่ไหมมันคือการสะสม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ3ก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีความคิดด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เรา คิดแต่จะคาดหวังคิดแต่จะ พอไม่ได้ดังใจแล้วก็สภาพจิตใจแย่ก็หยุด นะครับอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับข้อ3เนี่ยเป็นเรื่องของ mindset หรือกระบวนการความคิดเลยนะครับที่ผมสอดแทรกเข้ามาให้นะครับ นักกีฬาไม่ใช่มีแค่เรื่องของ mechanical ร่างกายอย่างเดียวมันจะมีเรื่อง mentality นะครับเรื่องของความคิดนะครับเรื่อง planning เรื่องการวางแผน อะไรต่างๆอีก นะครับที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดให้มันเป็นหมวดหมู่จัดให้มันเป็นระบบ นะครับก็จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ง่าย นะครับวันนี้ก็เป็น3ข้อนะที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับก่อนที่ เราจะเริ่ม นะครับเปิด ศักราชนะครับในการสนามก็เปิดและทุกอย่างก็เปิดแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่ง สิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญนะครับและหลังบ้านก็ถามมาเยอะนะครับว่า จะทำยังไงนะครับในการทบทวน ครับ โอเคนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ทุกๆท่านนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะนะครับนำความรู้มาให้กับพี่ๆทุกท่านอย่างเรื่อยๆ นะครับแบบนี้ยินดีครับพี่สมิธครับทบทวนอีกทีนะข้อ1 3สิ่งนะครับที่เรา ไม่ควรนะครับ ทำนะครับหลังจากหยุดซ้อมมานานข้อ1นะครับทบทวนอีกทีหนึ่งไม่รีบตีไม่รีบเร่งนะ ข้อ2ไม่คาดหวังนะครับไม่คาดหวังนะ เปลี่ยน mentality ใหม่เปลี่ยนกระบวนการคิดใหม่และข้อ3ไม่หยุดไม่ล้มเลิกนะครับ3ข้อนี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าพื้นฐานทีนี้เรามาดู ผมมีคลิปตัวอย่างนะครับว่าเวลา มันก็เหมือนเป็นการจำลองอ่ะพวกโปรอะครับถึงแม้เขาซ้อมใช่ไหมครับ ซ้อมปกติอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเขาจะแข่งจะออกรอบเนี่ยอันนี้มันเหมือนเป็นการจำลองดีมากเลยนะมันเหมือนเป็นการจำลองเราเวลาเราหยุดนานๆเนี่ย เราควรจะต้องทำอะไรเริ่มยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโปรเขามีวิธีการทำยังไงอันนี้ ดูนะว่าเขามีวิธีการ ทำอะไรยังไงนะครับ เห็นไหมครับปึ๊บ เห็นไหมครับไทเกอร์วูดนะครับก็จะเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากเบาๆนะครับตีสบายๆผ่อนคลายร่างกายก่อน นะครับเริ่มจากเนี้ยครับง่ายๆนะครับ ค่อยๆนะครับเริ่ม นะครับก็เริ่มครับแล้วก็ด้วยอะไรครับ mentality ที่ไงครับสดชื่น นะสดชื่นนะครับไม่เครียดไม่ เครียดไม่เกร็งเนาะ สบายๆใช่ไหมครับ นี่ก็คือ mentality นะครับสวัสดีพี่ธนรงค์นะครับ พี่สมิธ ถามว่าวันที่1จะเปิดให้ได้สนามหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ทางสบคนะครับไม่ใช่สคบครับชอบจำสลับกันสบคก็ นะครับมีมาตรการผ่อนปลนแต่ว่าส่วนผมคิดว่านะคิดว่าหลายๆสนามยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะเปิดให้นะยิ่งสนามออกรอบเนี่ย น่าจะเยอะนะครับพี่ เห็นไหมครับแล้วก็ไทเกอร์เห็นไหมครับไทเกอร์ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับชมนกชมไม้ยิ่งใครได้ซ้อมกับสนามหญ้านี่โอ้โหแบบ feeling มาเลยครับแบบ chill มาก แต่ว่าใน driving range ที่เป็นหญ้าเทียมก็ ช่วงนี้ชุ่มฉ่ำแน่นอนครับสนามสมบูรณ์ด้วยนะครับพอได้ฝนนะครับหญ้านี่เขียวเลยครับ นะครับอันนี้ก็เริ่มจาก นะสั้นๆนะครับเปลี่ยนเป้าไปเปลี่ยนเป้ามาอยู่เงี้ยนะไม่ทำประมาณนี้เห็นไหมยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นนะครับทักทายเพื่อนๆนะครับไม่รีบไม่เร่งเห็นไหมครับ นี่คือกระบวนการคิดนะกระบวนการคิดและวิธีการเล่นนะ ที่ นำมา ให้เป็นตัวอย่างนะครับให้เป็นตัวอย่าง นะครับจากผู้เล่นจริงๆเลยนะครับจากผู้เล่นที่ แข่งขันจริงๆนะครับนี่ก็ ผมคิดว่าเนี่ยตรงนี้แหละมันเป็นส่วนสำคัญด้วยเวลาเราสตาร์ทครับถ้าเริ่มดีอ่ะเริ่มดียังไงมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะเริ่มดีอ่ะ ครับถ้าเริ่มดีนี่มัน โอ้โหสบายเลยครับ แต่ถ้าเริ่มไม่ดีเนี่ยมันก็ลำบากเนาะมัน ก็ทำให้อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยน ผิดพลาดไป นะครับอันนี้ก็ฝาก กับพี่ๆทุกท่านนะครับเห็นไหมไทเกอร์ก็จะเริ่มจาก ข้อ2ที่ผมบอกนะครับก็เราไม่คาดหวังใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อ1ในข้อ4ย่อยก็คือว่าให้เรื่องของ tempo แล้วก็เรื่องจังหวะใช่ไหมดูเวลาเขาซ้อมครับเขาก็จะมีจังหวะนะครับแล้วก็ไม่ได้เริ่มจากการตีแรงๆเต็มๆนะครับบางคนมาปั๊บจับ driver หวดเลยอย่างเงี้ยครับอาจร่างกายจะบาดเจ็บ นะครับเริ่มจากสบายๆก่อนนะง่ายๆก่อนครับง่ายไปยากนะครับช้าไปเร็ว นะครับ ให้ จังหวะเวลากับมันครับเย็นร้อนอ่อนแข็งนะครับ ประมาณนั้น ก็หวังว่าวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน นะครับแล้วก็เดี๋ยว ใน ครั้งหน้านะครับมีคลิปอะไรที่เป็นประโยชน์หรือมีคำถามนะครับผมก็จะมาไลฟ์นะครับเพื่อช่วยให้พี่ๆทุกท่านได้มี mental มีกระบวนการคิดมีระบบ นะครับอาจจะไม่ต้องเหมือนผมเป๊ะนะครับแต่ว่า เป็นเหมือนกับผมมาแนะนำนะครับหรือว่าเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆทุกท่านได้ ในลองนำไปใช้กัน นะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับ รบกวน เวลาครับของทุกท่านนะครับก็เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาเจอกันใหม่นะครับก็ติดตามผมได้นะครับในchannel ต่างๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับอันนี้ที่เราไลฟ์อยู่นะครับ หรือทาง YouTube นะครับโปรเล่นวพลนะครับแล้วก็ทาง Line แอดนะครับพิมพ์ @Olegolfcoach นะครับก็เขาเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับอันนี้ก็เป็น ช่องทางนะช่องทางที่ทำให้เราได้เจอกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ ลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ